ปั๊มน้ำบ้านครับยี่ห้อ MITSUBISHI ไหมอันนี้
ครับ
MITSUBISHI ครับ ถังรั่วซ่อมได้ครับ มาที่ร้านดำรงรังสิตเลยครับอันนี้ของผมเปลี่ยนถังครับง่ายๆซื้อถังใหม่เลยครับสแตนเลส ถอดเปลี่ยนซะงั้นถังรั่วง่ายๆเลย เสียเวลามารังสิตแป๊บเดียวครับ ได้เรื่องเลยครับหน้า ลบออกเรียบร้อย เอาถังใหม่ใส่เข้ามา ได้อีกสิบปีโทษครับ แล้วขันน็อต แล้วก็ประกอบคือที่เดิมง่ายๆครับ ไม่มีอะไรยากทำเองก็ได้แต่ไม่มีของแล้วเวลากลับกรุงเทพกลับยังไงไม่รู้มามาทางรังสิตด้วยก็ได้ครับ แล้วก็ข้ามสะพานเล็กมาไปยูเทิร์นมาแล้วก็เลี้ยวเข้าทางตลาดแถวนี้เขาเรียกตลาดอะไรครับพี่ ตรงนี้
นี่เหรอครับ
อ่า โอเค ร้านดำรงรังสิตอินเตอร์กรุ๊ป ร้านนี้เลยครับ ปั๊มน้ำของใช้ ทางการเกษตร อันนี้ปั๊มน้ำที่หอที่บ้านผมพัง มาบ่อยไหมครับร้านนี้ นะมาบ่อยไหม <laughs> คุณพ่อผมเองครับพามาซ่อม ส่วนตัวอาการหนัก อันนี้ต้องทิ้งเอาไว้ครับ ให้เขาเลย โอเค ดูของเขาเยอะมากเลย นี่ครับสำคัญ ได้เวลายกประกอบ ใส่โอลิงเรียบร้อย ก็เข้าแท่นเดิม ให้ลงรู ได้แล้ว เย็นดูควบคุมการผลิต น้ำรั่ว พหลโยธินหนึ่งสองเจ็ดแหวบ อยู่ตรงหัวโค้งมาเลย นี่ครับร้านดำรง ร้านดำรงรังสิต ของเพียบ มีที่นั่งรอ สวัสดีครับวันนี้ tiewpaiyai พามาซ่อมปั๊มครับ ปั๊มน้ำที่บ้านมีปัญหาครับ ใครไม่เคยมามาได้ครับร้านนี้ครับดำรง รังสิต อยู่ตรงหัวโค้งมีเยอะไปหมดเลย เดินดูได้ เอาละครับ ลากมาเทสแล้วครับ มีเทสให้ด้วยนะครับ ทดสอบ เสร็จแล้วก็ต้องลอง ผมทำเองไม่เป็น ผมต้องมาดูพี่ไว้ก่อน เดี๋ยวผมไปทำเองที่บ้านตาย ยากไหมไม่ยาก
วางนี่ไม่ได้หรอก
เติมน้ำให้เต็ม แล้วไงต่อ
นี่ไง
ก็ปิดฝา
ปิดฝา อ๋อ คือเปิดฝาข้างล่างก่อน
สองตัว ทำง่าย
แล้วก็เติมน้ำให้เต็ม เดี๋ยวก็จะได้ลองนะครับ
ๆตัวนี้มันตัวเดียวกัน
ครับ น้ำออกแล้วครับ น้ำออกก๊อกแล้วนะครับ แล้วก็เติมให้เต็มข้างบนอีกหน่อยนึง โอเค ถือว่าเป็นการไล่น้ำ ไล่น้ำ เติมให้เต็ม แล้วปั๊มมันทำงานยังเนี่ย มันทำแล้ว ไม่ทำ ปล่อยออกใช่ไหมเนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ เอาน้ำออก เดี๋ยวยกขึ้นรถแล้วฮะ เสียตังค์ เอาเมื่อกี้น้องเช็คว่ารั่วไม่รั่วเรียบร้อย เองรูเท่าเล็กน้อยแค่นี้ครับ ข้าวซอยครับ แต่แค่นี้หอมใส่กัน แล้วมะนาวบีบเหรอ อ่า บีบมะนาว ใส่มดไปสิ้นเรื่องแล้ว เอาบีบ